แซ่บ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 
อย่ากินไรข้าวกับ
ข้าวปูดิบบ่
เนี่ยแซ่บเลย
ผู้ดิบผู้ดิบลูกผู้ดิบ
พวกอีเนย
โอ้ตำบักฮุง
อืม
ปูดิบแซ่บ
ของแท้เบิ่งสมาชิก
ตั้งใส่ปู
ไม่ใช่
อืม
ฝืนเนี่ย
กูจะตู้เจ้า
สมาชิกตำบักฮุง ปาติโต
โซดา
แม่แม่กาปูให้
มันดิบ มันดิบ
โหยหาความรักความเมตตา
ใส่ปูดิบ
อิหยัง เออ
มา
บ่แซ่บ
ขอเพียงมีใครเอื้ออาท
แซ่บ
คือบ่สอนลูก
ร
ย่าเสียจะไม่เสียของลุง
แซ่บบอแซ่บบอเอาเอา
ตัวเลยไม่กินยา จังว่าบอกคนว่ากินหยัง
เอาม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 า
ฮะ
แผลหยังคือโคขึ้นโคขึ้น
น่ะ ไม่กินหยังเลยบ่
บ่ได้กินหยังเสียงแกงเห็ดคำเดียวก็มากินข้าวกับแกงหน่อไม้
เคยเป็น
อีหยังนั่นจีบน่ะ
แซ่บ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 
แกงเห็ด
เอาเมื่อ
เฮ้ยยังอีกก็เป็นสีนี่
เอาเมื่อยังคนกินหลายเป็นซะใส่นี่ทีละ
น้อยทอง
อะหยัง
หอยทองแซ่บเลย
โอ้
ซะใส่ให้ตีละแกงกิน
ตำปลาตำปลา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ใจ
มาเด้อครับมา
ไอ้ผักไข่ใส่ได้มาใส่
อีเนยเขาบ่ได้เลย
ดีหลายดีหลาย
เนยมากินแบบ
มาหน่อยหน่อยเขาบ่ได้ โอ้
แซ่บบอแซ่บบอ
ใหญ่ใหญ่เลย
มามามา
ใจแมวสอนมาก็บ่คนขึ้นเด้อเว้ย
โอ้
เออเออ
เออ
กินนี่แบบ
เดี๋ยวเอาสั้นหนู
มีคนยังขึ้นก่อนมันสิคนเอาหยัง
ถาดหนึ่งถาดหนึ่ง บ่น้อยเด้ถาดหนึ่งหมดเด้นี่
ถาดบ่แม่นน้อยแต่ได้ถาดใหญ่พอ
เออ ถาดบักไงนึงอ่ะ
เบิดแล้วแล้วกินมาเบิดตีใจ
ผู้ดิบบ่ลูก
เออ เลยอันนั้นเรียกเลยหลัง ผมใจสู้กันนะป่า
อืม
แล้วก็กันสิเตือนหน่อยยำได้เหร
แกงเห็ดมึงเปิด
อย่าปาก
แกอันนี้ของแม่